Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ กับเกม gundam Ggeneration Eternal นะครับ ก็ มีตู้กาชาใหม่นะเอาไม่ค้างอ่ะ รับของฟรีก่อนครับ ก็เปิดเพชรนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็มีอะไรเข้ามาใหม่ก็มีตู้ใหม่นะครับ มีอ่า กันดั้มจัสตินกันดั้มแล้วก็อ่าสตอสตอสตอไรเกอร์อ่าฟรีดอมกันดั้มนะครับ ก็ skill มาดูกันครับ ก็มี สี่พันสองร้อย ระยะประชิดตัวนะครับ สามพันเก้าร้อย แล้วก็ ห้าพันสองร้อย นะครับ เป็น beam หรือเปล่า ก็ถ้าไม่ตายก็จะเป็น หกพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ ตีระยะไกลนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ ability นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีเพิ่มการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป๊อยเลเวลสามโคตรโหด แล้วก็บวก อ่า energy ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก turn นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เวลา ต่อสู้กับศัตรูระยะประชิดหรือการตีโดยกายภาพนะครับ ถูกตีโดยกายภาพนะครับ ตัวเอง จะโดนเบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคตรโหด มาดูจัสตินบ้างครับ จัสตินนะครับ ก็ มีสี่ท่าครับ น้อยกว่าพระเอกห้าท่านะครับ ก็เป็นสายโล่นะครับ สายโล่สายป้องกันนะครับ เอาไว้แทงนะครับ ก็มี สี่พันสองร้อย สี่พัน ห้าพันห้าร้อย แล้วก็ หกพันสามร้อย ถ้าไม่ตายครับ แต่นี่ เป็นท่าไม่ตาย แล้วก็เลยเป็นเขาอัพมาถึงสุดแล้วครับ เลเวลห้านะครับ แต่เลเวลหนึ่ง เลเวลดูได้ไหม ดูไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ability นะครับ มีป้องพลังป้องกันบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสาม หก แล้วก็ทุก turn บวก energy ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันสุดท้ายก็คล้ายกับ อ่า Striker Freedom Gundam เลยนะครับ มาดูเออตัวนักบินครับ ดู ability ตัวนักบิน นี่ก็ธรรมดาครับ บวก อันแรกก็คือ อ่าบวกช่องในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือ เวลาต่อสู้นะครับ จะบอกอ่า กระสุนเพิ่มอีกหนึ่งนัดหรือเปล่า แล้วก็อันสุดท้ายก็คือบอก เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ability ของตัวเองก็ถ้า ขี่หุ่นที่แท็กไว้ก็คือเป็นพวกประเภท ป้องกันนะครับ ก็จะบวก ป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ใน การตอบสนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับกักซีก็คือ การเปลี่ยนร่างเหรอ กักซี การกลายร่างกลายร่างคือตอนโมโหหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด นะครับ แล้วก็ อ่า ability ของตัวเองหุ้ย บวกการบวกป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เหมือนทั่วไปนะครับ ก็คือถ้าเป็นหุ่นที่ไทยเดียวกันกับตับนักบินนะครับ ก็จะโจมตีศัตรูแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับการโจมตีน้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูตัวพระเอก อันนี้มาดูยานก่อนก็ได้ครับ ยาน ยานแม่นะครับ โอ้โห บวกเลือดนะครับ แล้วก็ บวก status สี่สิบสี่ ถ้าเลเวลสามนะครับ อันนี้ เฮ้ย บวกให้ไป ฟรีดอมกันนะอ๋อ ไม่บวกให้จัสตินหรอ อ๋อ ยังไม่ได้นะครับ ก็ไปเลยครับ ไม่เสียเวลาครับ เออ นักบิน ก็เป็นสาย attacker นะครับ นี่ก็บวกการโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย เลเวลห้าเหรอ ตัวอื่นเลเวลสาม เลเวลสี่ สุดจัดอะ แล้วก็บวกความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หลบหลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน turn เดียวนะครับ มาดู damage บวก ยี่สิบ ตัวอื่นบวกแค่ สิบห้า โอ้ แล้วก็ การตอบสนอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตีเพิ่มขึ้นเหมือน เหมือน เอ่อ เอ็กเซียเลยนะครับ สามครั้ง อันนี้บวกหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ได้รับการโจมตี เอ้ย ได้รับ โดนโจมตีลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ไปกันครับ ไม่เสียเวลา หนึ่ง สอง สาม จะได้กี่ตัวครับ คนญี่ปุ่นได้ สองตัว ผมได้กี่ตัว ไปครับ โลแรกครับ โอ้ขึ้น อือหือ น่าจะเกลือครับวันนี้ โอ้โห เกลือจริงว่ะ back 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 โลที่สอง ไปครับ การันตีน่าจะประมาณ สามหมื่นนะครับ อืม ออกมาดิ อืม มา มา ขอสักตัวเถอะ ปึ๊บ อพอลโลขึ้น นั่น แตกปุ๊บ มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ตัวเดียวนะครับ หนึ่งไม่ได้เฮ้ยตัวนี้ก็ตัวใหม่นะครับสอง สาม โอ้ยานแม่ครับน่าจะเป็น ยานแม่ตัวใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ยตัวเก่านี่ โอ้โหมาทำไม สามห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห ไม่อยากได้ โลสองโลสาม อือหือข้ามเลยครับ เชี่ยโลสามไม่ได้ โลสี่ครับ อือหือ โลห้าครับ โอ้โหรถเป็นน้ำเลยครับ เฮ้ยมาสองตัวครับ เอาพลุขึ้นมาโอ้โหมันขึ้นครับ ได้ตัวนึง โอ้โหมาทำไม อือหือ โลที่หกครับ อือหือ แตกได้ไหม เฮ้ยยา เฮ้ย โอ้โห ไม่อยากได้ โลที่หก โลที่เจ็ดครับ อือหืออีก ห้าโล โอ้โห โอ้เกลือจัดล่ะ โลที่แปดครับ อือหือ โลที่เก้า อือหือ ได้โปรดเถอะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้โห โอ้โห โลสุดท้ายครับ อือหือเขาแดงสองตัวไม่เห็นได้อะไรเลย โอ้โห โลที่สิบเอ็ดครับ อือหือ โอ้โห โลที่สอง มาเถอะนะ ปอสามหมื่นเจ็ดพันเพชร สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยานแม่งแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห ได้ของกากแล้วโอ้โห มาทำไม อือหือ มันยังแลกไม่ได้อ่ะสองร้อย โอ้สรุปเกลือนะครับ อือหือแทบสุดเลย ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย